สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะโฉนดค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ สองร้อยห้า ตารางวาค่ะ ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคานี้พร้อมจ่ายค่าโอนค่าภาษีด้วยนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลบ่อกวางทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี ร่มรื่นค่ะ อากาศดีนะคะ รีโนเวทอีกนิดหน่อยก็ดีแล้วนะคะทุกท่านสำหรับบ้านนะคะ บ้านก็ต้องรีโนเวทกันใหม่นะคะทุกท่านตามสภาพนะคะ ภายในพื้นที่นะคะเป็นสวนกล้วยค่ะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านนะคะอยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกนะคะ ห่างจากถนน สามสามหนึ่ง พนมสารคามสัตหีบประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน ห่างจากท่าเรือแหลมฉบังประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร เก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ เนื้อที่ สองร้อยห้า ตารางวา เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ท่านใดสนใจเป็นเจ้าของนะคะ ต้องการจับจองที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมพื้นที่จริงก่อนนะคะ ทุกท่านเพื่อดูทำเลประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โน ก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ